วิ่งไปอยู่อีกรอบนึงฮะวันนี้เราจะมาวิ่งร้อยเมตรกันฮะ
มึงรีบๆก่อนดีกว่า
ได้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 
เดี๋ยวมอเตอร์เข้าบ้านกู
เดี๋ยวทำไมวิ่งไม่ได้ run วอย run run วอย run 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 วอย run run วอย run ไอ้ซัสมิอย่าดักกู วิ่งวิ่งอย่าเพิ่งหยุดวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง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 
ทำไมชักช้าจังวะ
วิ่ง อืม
อย่าบอกนะว่ามึงไม่มีท็อตอะ
เอานี่ไหม
มึงคาบให้กูได้ใช่ไหม
เอานี่ไหม ขับได้ไม่ต้องห่วง
เร็วๆนะเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วแหละ ปิดคลิปเนี้ย
โอเค ไอ้ซอมบี้
วิ่งเลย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 เปิด auto เปิด
มันเข้ามาห้องนอนกูเนี่ยนะ
auto jump อยู่นี่มันจะกระโดดให้เองเลย
พี่ไม่ได้เปิดพี่ปิดไว้
เอาปิดทำไม
ไม่ชอบ โอ้โหปิดหาอะไร creeper อยู่ข้างบ้านเนี่ย
ล่ะ
เนี่ย
ข้าวก่อนดิฟ้า
เดี๋ยวเปิด คุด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 อ้ายเจ็บเว้ย
ปิดเลยด่วนปิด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 ด่วนเลย
อุดเอาอุดผิด
โอเค อ่ะไม้หมดเหรอ
อุดผิดไปอยู่ด้านนอกเฉย
เอาไอ้สัตว์ เอาเอาท็อตมาเอาท็อตมา
ได้ ครับก่อน
เร็วนะเร็ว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 กูมีดาบหินนะ
อะไร
เดี๋ยวกูจะกลับบ้านละ เอา
โอ้
เอาเถอะ
งงไม่เกมอ่ะ ยี่สิบสี่อันเลยนะเฮ้ย
กูยืนโซเดมาคอมอย่างนี้เนี่ย
ทำไม
เฮ้ย
ไม่ใช่ทำไมเมื่อกี้มันเหมือนเห็นพงหัวแดงหัวขาว
ฮะ
เมื่อกี้เห็นพงหัวแดงหัวขาว
ยังไง
แบบ หัวพงมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเออ
ล่ะ ถ้าบอกตอนแรกก็ไม่รู้ บ้านกูสว่างเลยเฮียแต่ที่มีท็อตเนี่ย
ผม
แค่ไม้ขาวแบบแค่ไม้ขาวแล้วมีท็อตแม่งก็สว่างโคตรเลยนะ
มา พี่จะวิ่งห้าร้อยเมตรกลับบ้าน
อืม
ก่อนอื่นทุบประตูก่อน
เฮ้ยอยู่กันอยู่ด้วยกันกับไม่ได้ไง
เดี๋ยวพี่ขออยู่ใต้ดินฮะ
อืมอยู่ไปอยู่ทำอะไรก็ทำไป
ทำอะไรก็ทำไปอะ
อยู่บ้านเงาๆก็ได้
ทำอะไรก็ทำไป
แต่แค่อย่าฆ่าก็พอ
โด โดแม่งหมด
เฮ้ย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 
วางผิดแม่งโดหมดอะ
เอามึงโดนเดี๋ยวกูตีมึงอะ
โอ้ยจะตาย จะตายแล้ว
เอาเหรอเอาเอา
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้เกิดด้านนอก
ช่วยด้วย
creeper มาช่วยกูหน่อย มานี่เลย creeper
เร็วเร็ว
ไม่ไอ้สเกล
เร็วเร็วมาเก็บของ
ไอ้โดนสเกลตุยเดี๋ยว
สเกลตุ๋ย
ไอ้ไอ้โคตรโคตรไอ้ โอ้ย
กูวางหลังคาทางอื่นตอนเนี้ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าเดี๋ยวกูทำประตูบ้านแล้วดีกว่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฮ้ยอยู่ดีๆได้อาวุธเฉย creeper มาเนี่ยมา เร็วเร็ว
เร็วๆเดี๋ยวกูจะกลับบ้านแล้ว
มานี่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 อ๋อสเกลนี่หาอะไรเนี่ย
ใจเย็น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 ไว้ก่อนนะใจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกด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 
กลับไปสู่ห้อง
ไอ้อะเข้าดิ เข้าดิ
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์เมื่อกี้ ไอ้
อะไรวะเนี่ย ตกใจชิบหายเลย
ไอ้พง skin พงไอ้นี่ใช่ไหม
อะไร
สร้าง skin ใหม่ใช่ไหม
อืมสร้างเอง
ไอ้ตรงคอพงยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ทำแล้ว
ไอ้ creeper
เฮ้ยไอ้
ไอ้สกลางอุดประตูบ้านเลยไอ้ มาช่วยสร้างเลยผม
ไอ้เหี้ย
ก่อนอื่นอะ
ทำไมที่เล่นในโหมดพิกฟูก่อนเนาะ
แมวท้าทาย
ท้าทายไงวะ บ้านกูเละหมดแล้วเนี่ยแต่กูก็จะกลับบ้านแล้วอ่ะเข้ามาเร็ว
เยอะ เดี๋ยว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 อุดดินก่อนเดี๋ยว
มึงเข้ามาก่อนฮะ ไม่ต้องอุดเดี๋ยวค่อยอุด
แป๊บ
เร็ว
อุ้ย
เร็วๆกูอุดบล็อกกันเนี่ย
ดีกว่าไม่เจอ creeper พอผม
อืม
ตอนนี้เจอซอมบี้
แหมบ้านนึงสวยๆเลยตอนแรกไม่พังเลย
เอ้ยยังสวยอยู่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 
หลังคาเป็นรูเลย หลังคาเป็นรูเลย
นี่เดี๋ยว
เกลียด creeper
ไอ้ creeper
เฮ้ยอะไรอีกอะ กูจะกิน
เมื่อกี้พี่กรีดไปแล้วรอบนึงเนี่ย
เฮ้ย
บอก
โอ้ยจะกลับบ้าน
โอ้ย เดี๋ยว หัวร้อนมึงแล้วนะไอ้คลิปแมว ไอ้สมิงเอาไงกู มึงเอาไงกู
จะไม่เป็น
มึงเอาไงกู
อยู่ดีๆไม่ไปหาเรื่องเฉยเลย
มึงเอาไงกู
เดี๋ยวกูจะไม่ให้มึงเข้าละ
ไอ้คลิปแมวมึงเอาไงกู
มึงเป็นตัวอันตรายสำหรับกูเลยจริงๆกูจะกลับบ้านแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
มึงเอาอย่าเพิ่งดิเฮ้ย
กลับบ้านละ
เอากลับบ้านเรา
มันมืดมากแล้วเนี่ย
ไง การก็อย่าลืมไอ้เดี๋ยว creeper เออ
บ้านกูเล็กขนาดไหนแล้ววะน่ะ
คนเลยอ่ะโอ้พงพงไปพอดีเช้าเลย เออ
ทำไมกูปิดเครื่องทำไมกูปิดโทรศัพท์ไม่ได้
พี่ยังเห็นพงอยู่เลย โอ้ แอก เดี๋ยวนะ เราจะมา แกล้งพงนะ จะมาแกล้งพงนะ อู้ยังตบได้อยู่ ตบได้อยู่ตบได้อยู่ หิวก่อน ตบ นี่นะ นี่ มึงรักไม้ขาวมากใช่ไหม มึงรักไม้ขาวมากไหม รักไม้ขาวมากใช่ไหม <laughs> พงโชคดี โอเค เราก็อยู่กับเราต่อดีกว่า โอ เค โอเคฮะ ลูกพงออกไปแล้ว หลุดเจอแน่ สร้างหลายๆชั้นแม่ง นี่ บอกดินว่าบอกดิน บอกดินบอกดินเฮ้ งี้ เอ้ จุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เออเดี๋ยวพี่ทำด้วย
บ้านมานี่มานี่ บ้านมาคนเดียวมานี่มานี่ นี่นี่ เห็นนี่ไหม
อืม
ครั้งนี้เนี่ยไอ้พง
บ้านผมสามรอบแล้วพี่ปั้น
ครั้งนี้เนี่ยไอ้พง
แพ้เลย บ้านพี่พังไปสามรอบแล้วเนี่ย
ไปไปไป
กลับบ้านไปเอาเอา
พงโชคดีนะ พรุ่งนี้อาจจะจอยมาอาจจะมืดมัวหน่อยพงอ่ะ แม่งเลย
เอ๊ะผมผิดไปแล้ว ไม่ใช่ จะไป แต่มีปัญหาการทางทาง
อืม โอเคฮะเรา ก็เข้าบ้านอยู่เนี่ย
ที่สวนยางอ่ะ
เดี๋ยวเข้าแป๊บนึง พ่อแบงค์อยู่บ้านพี่เนี่ย โอเค เราไปขุดทรายดีกว่า อย่างนี้ที่ มีทะเลทรายอยู่นู่น เราไปขุดทรายนู้นได้โอเค มาขุดต่อ เราจะมาขุดตามสัญญาขอ ขอเวลาเจอ creeper อีกนานมากแค่ไหน เกลียด creeper อะ โอเคฮะ ทุกคนจะได้ยินเสียงไหมเนี่ยพูดเบามากเลยตอนนี้ มา อย่าลืมทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นานอีกไม่นานบอกแล้วอีกไม่นานจริง โอเคผมเล่นไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่เอาชีวิตรอดอีก เดี๋ยวเล่นแม่งหมด hardcore แม่งเลย โอ้โห โอ้โหแถวนี้มันโหดร้าย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอเคฮะมาต่อ
จำเบอร์โทรตัวเองได้ยัง
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้ว
หัดจำให้มันได้
ปวดหลัง เล่นเสียงไหมหรือเสียงเกมดังไป อืม ไหนดูที่มีอะไรบ้าง มีแอปเปิลอยู่ เดี๋ยวนะ โอ้อยู่นี่ แย่ดีเดมานี่ไงมากินมา เงียบเฮ้ยเดี๋ยว โอ้หนาว โอเค ตอนเราไปเผาคนดีกว่า ไปเผาทรายก่อนเอามาทำเป็นกระจก ไม่ทำกระจกนาน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราสั่งข้าวหน่อยไม่สั่งทีเนี่ย โอเค อืมอืม อืมอืม อืม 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 โอ้ย ผมจะทำเป็นกระจกแผ่นนะ อืม เยอะ มีเสียงรบกวนนะเนี่ย ยังขวา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อืม ปึ๊บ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  ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อืม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค จึ๊บ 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 เออ จึ๊บ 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 วิชจึ๊บโอเค อืมยังไง มันช่างเหนื่อยใจ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวนะ แต่เราต้องขุดอีกชัวร์เลย นี่ ทรายเพิ่ม ขุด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  ขุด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 เคล เคลเคลขุด มาเพิ่ม ขุด ขุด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  ขุดเคล ขุดขุด ชึบ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค วางต่อ นั้น เราทำกระจกสลับตรงนี้เฮ้ยกระจกแผ่นเนี่ย โอเค อ่ะ ถึงมันจะวางยากไปแล้วก็ตาม เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะ แค่